โอ้โหเนาะ น้องเพิ่นก็ต้อมดินไว้ ฝนตกมันเจือนบ่ล่ะ โอ้เนาะโดยสบายดี ตกมันเจือนเพิ่นว่า แม่นแล้วผู้ก้อนหอกก้อนดินผู้มันเจือนมันหยังสะพากันนี่เนาะสบายดีผู้นั้น เนาะ โอนพากันมาครบแล้วบาดนี้โอ้ย
ว่า งูอยู่ใต้เตียงเนาะงูน่ะนะ
เออ
งูตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
โตบางใหญ่หนึ่ง สับหัวมันว่าซั่น
เออเนาะ
โดยฮันเด้ใต้เตียงนี่มันอยู่พื้นเตียงหั่นนะฮันเด้เตียงแม่ฮันเด้
เตียงนี่รถอยู่
โดย
เจ้า
มันสะงอม่วนขี่รถ
บ่ได้ตื่นแล้ว
ตั้งแต่มาแล้วก็เพิ่นตื่นกินนมตอนอันลงไปเฮือนสโมหั้น
เบิด
พอเพิ่นลงไปน่ะ
เบิดไปเบิดช่องออนแล้วพี่น้อง
เบิดแต่อันนี้นะกินเทื่อหนึ่งนะเพราะว่าขวดน้อยสองออนเด้
จังว่า ส่งมา6ออนเนาะเพราะว่าขวดตัวนี้4 4 5 6 6ออนพี่น้องเอ้ย
ตั้งใส่แอร์เย็นไว้บ่ให้มัน
โถโหเนาะ น้องเพิ่นก็ต้อมดินไว้ ฝนตกมันเจือนบ่ล่ะ โอ้เนาะโดยสบายดี ตกมันเจือนเพิ่นว่า แม่นแล้วผู้ก้อนหอกก้อนดินผู้มันเจือนมันหยังสะพากันนี่เนาะสบายดีผู้นั้น เนาะ โอนพากันมาครบแล้วบาดนี้โอ้ย หัวดำหัวแดงก็มี แต่คือไอ้พัดแท้ผู้นี้แม่นบ่ หลานแล้วบ่ หลานบ่
ลูกกระพัด
ลูกแล้วบ่เอาแต่พอจังว่าคือ ลูกเราน้องพุ่นว่าเนาะใช้ใส่ข้าวบ่แซนมันยังบ่ลงมาบ่
เอามันบ่แซงไปถึงเทิง
โอ้เพิ่นยังไปเทิง เพิ่นไปใช้ไปเทิง
ถ้าพระอาจารย์
เพิ่นขึ้นเหนือ ยังบ่ได้ไปติ ยังบ่ได้ไปแล้วว่ะเนาะ
ยังบ่เห็นลง
ยังบ่เห็นเพิ่นลงมาอยู่ สิสวยมันจัก เนาะเบิ่งบ่าวซื้อขนมมาอยู่นี่ อ่ะปั่นกันกินเด้อ หลายทงอยู่นี่คู่กันอยู่ดอก เบิ่งเนาะ ทางสาเพิ่นก่อน แบ่งกันจังบ่ให้กัน โธ่เนาะโดยสบายดีฮะ เออสบายดีแม่
โดยสบายดี
โธ่นี่ได้ซักเครื่อง
นั่นแหละจะเริ่มซักเครื่องก่อนบริษัทได้หมู่บ้านก็ฝนตก
เอา ตามสบายแล้วได้ตามสบายแล้ว
โด ยไปเฮือนนางโม่แน่หมู่บ้านนี่หั่นนะ
เอาไปขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นบ่
โดย ไปขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นลูกเอ้ย ก็ได้กินอิ่ม
ไปกินอิ่มอยู่
โดยข้าวปอกข้าวปุ้นหั่นแหละ
บ่เต็มที่เนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆโดย กับลาบหมู
ลาบหมูกระปุ้น
โดย
โอ้ยคักแล้วฉัน ใช่เด้อเนาะน้องหมูอันบ่แม่นน้องหมูบ่ได้สอนจุพังบ่บ่ได้พันดีหยังบ่
บ่ แม่บ่ได้ไปเด้ไปแต่มื้อนั้น
บัดผู้นี้ได้ฉันบ่ได้พันดีหยังบ่
แม่หัน
เมื่อคืนนี่
จักแล้วพันเมื่อคืนพันว่า งูอยู่ใต้เตียงเนาะงูน่ะนะ
เออ
งูตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
โตบางใหญ่หนึ่ง
อืม
สับหัวมันว่าซั่น
เออเนาะ
โดยนั่นเด้ใต้เตียงนี่มันอยู่พื้นเตียงหั่นนะหันได้เตียงแม่นี่เด้โดย
เตียงนี่โลด โอ
เมื่อคืนหันในดิน้นี่แหละ
เนาะ
จักสิหมายความจะได้บ่จักนะประมาณนี้แหละลูกเอ้ย
แม่นยังบ่จักเนาะ
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยเอ้าอันนี้ก็เว้า
งูเนาะ งูก็มีงูดีๆหั่นแหละบ่แม่นงูบ่ดีดอกลูก
ถามไทยแม่ เว้าแนวมันดีๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น
โดย โดย
ก็เขาว่าแซนเพิ่นว่าสิลงมาอยู่บ่มื้อนี้ก็
จักนำเพิ่นลูกเอ้ย
เออ
ยันเพิ่นบ่ได้มาแล้วว่ามื้อนี้
แต่ถามบ่จิตอยู่บ่จิตว่าพุ่นละซำนี้ก็ช่วงแรงๆสิเกี่ยวลงมาอยู่
โดยโอ้
สว่าสิได้ลงมาฮอดว่าซั่นเพิ่นยังขึ้นไปเฮือนน้องดาวโทรศัพท์ไปให้
โดย
เฮาดีใจเบิดเฮาว่าของเจ้าแล้ววานนี่
แม่แล้วจึงว่าอันนั้นจึงว่าแม่ก็ขอเบิ่งเด้เมื่อวานนี่นะ
โอ้ขอเบิ่ง
ขอเบิ่งนำเพิ่นเมื่อวานนี่โดยขอเบิ่งแน่ลูกเอ้ยว่า
เสร็จว่าเห็นบ่แซนไปซื้อรุ่นว่าขอ้งไผ
โอ
มาแล้วก็โอ้ยบ่แม่นของแม่อุตสาว่าซั่น
บ่แม่น บ่แม่นลูกเอ้ยของเพิ่น
อยากได้อยู่บ่จัก
โอ้อยากได้เลยลูกบ่เคยได้อันนั้นอยากเบิ่งแบบว่าพวกลูกสัมภาษณ์นะแล้วก็เบิ่งทั่วๆไปนั่นแหละแม่คิดอยากได้อยู่อยากได้หั่นแหละ
อยากได้อยู่ พอ
ก็ย่า
จังได๋ได้เบิ่งพอได้ฮู้ทันนู่นนี่นั่นเนาะ
โดย พอได้ฮู้นั่นฮู้นี้ว่าแม่เบิ่งบ่เคยมีลูกเอ้ย
โดย
และเพิ่นว่าเป็นของคนอื่นแม่เอ้ยบ่แม่นของเจ้าอะนะก็บ่เป็นหยังแม่ว่าแม่ขอเบิ่งซื่อๆโดย
โดยขอเบิ่งเนาะ โดยก็จังได๋จะเรื่องเอาดินเข้าบ้านเข้าเฮือนเฮามื้อใดบาดนี้เลื่อนไปมื้อใหม่บ่
อาจักแล้วเพิ่นว่าอันโดยอันนั่งรถยืนรถดุแม่จังนั่ง
โดย เอา
และเพิ่นว่ามันพ้นตก
โอ
ยาก้น้ำพ้นลูก
บ่ตกนี่บ่ได้มันแก่เข้ามาก็รถเพิ่นน่ะมันบวมแล้วมันสุดเด้
โดยเพราะว่าขี้ดินแบบนี้เนาะข้อหนึ่ง
ดินหน้าดินบวม
ข้อสองกับบอนพ้นจกหั้นเด้มันแก่บ่ได้ลูกแบบนั้นหั้นนะมัน
มื่นเนาะ
โดย
เปื้อน
ก็แล้วแต่เพิ่นนั่นแหละ
เปื้อนมันมื่น
บัดมันแห้งมื้อใดหั้นนะซั่นแหละคันมันแดดเนาะมื้อใดก็แล้วแต่
โดย คอย
โดยบ่ว่าหยังดอก
เฮ็ดไปเนี่ยเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น
โดย ปัญญามพ้นเนาะก็บ่ติเพิ่นดอกว่า
เฮ็ดยามฝนบาดนี้
โดย
ยามนี้เสียงรถไถนั่นหวั่นไหวเด้พี่น้องปลูกมันปลูกหยังอยู่แซวอยู่นะ
อันนี้บ่มีพายุแล้วบ่หั่น
ฮะ
บ่มีพายุว่ะเขา จะปลูกมันแล้วนั่นน่ะดินเพิ่นดินโตหั่นแหละดินเพิ่นนั่นแหละ
เช่ากันปลูกก็มีแหละเนาะ
และดิน โดยแบบผู้บ่มีเนาะผู้มีเพิ่นก็ซื้อเองหั้นนะ
แม่น
อันนี้แม่ก็แบบนี้แหละ
ยังว่าอยู่ เจ้านี่ปลูกบ่ได้แล้วมันหอมโพดปลูกได้แต่เครื่องปลูกของพังนะอยู่ในกินนะอย่างเช่นหมักพริกหมักพายได้อยู่เสียบใส่
โดย โดย อันนั้นอันนี้แหละโดย ได้ได้ลูก
ได้อยู่ว่าสิผมว่าสิไข่นำมันนี่
หัวจังไข่แหละแม่ก็ได้ประเภทนี้แหละแล้วก็หน้าบ้านนี่ยังบ่ได้ดอกบัดแล้วเพิ่นเลยมาก็ปลูกอีก
อย่างน้อยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เข้ามาก็เหยียบถิ่มมุนปุ้ยคือเก่า
โดย ก็อยู่จักก่อนหยุดจักก่อน
นี่ ลูกก็ลงมานี่ก็มาแวะผูกแขนน้องหมูเพิ่นเพราะว่าเพิ่นหา
โอ้
ผูกแขนเพิ่นมื้อนั้นแหละบ่ได้ลงมานะก็เลยว่าเอ้า
โดย
มานำหลังเอานี่แหละเฮ็ดจังได๋ซั่น
เมื่อวานนี่ก็ฝนตกบ่ให้เว้า เฮือนน้องโมก็ได้
ตกบ่
โดยตกหั้นแหละลูก
ของเมื่อวานนี่แฮ่งบ่ได้ขยะเลยเนาะฝนเนาะ
บ่ให้เว้า
แส ดแสดอยู่
อันนั้นจังว่ามื้อนี้ละแดดแน่
อังเบิ่งอยู่ว่าขึ้นไปเหนือนี่ป๊าดถ้าฝนแฮงสิบ่เว้าแล้วแถวภูแถวหยังซ้ำว่ะ
โดย คึมก็คึมดีเนาะเดี๋ยวมีแต่น้ำพ้นอยู่เทิง
แม่น เด้อว่า แม่ซักเครื่องแม่กินข้าวแล้ว
กินแล้วลูก
ซักเครื่องพุ่นน่ะเนาะ
แล้วไปหาหน่อไม้หาก็มาก็ได้หน่อไม้กำเดียวนะมันบ่ได้
จังได๋ซะคือว่าเห็นเขาเจ้าโพสต์ลงเฟซว่าได้เฮ็ดปวกหลายได้บ่ได้บ่บ่ได้ออกบ่
โอ้ไปหาเลาะแล้วเมื่อเช้านี่ลูก
มันยังบ่ทันมีบ่
ยังใจนี่ยังจักแล้วเป็นบนอื่นพุ่นแหละไปแม่ไปเลาะแล้วเมื่อเช้านี่หาก็มาเมื่อกี้นี้
อ๋อ บ่แล้ว มันก็เป็นบางช่วงบางเขตเด้เนาะ
โดย
จะไปแสดงว่าเขตทางเพิ่นยังบ่ทันออก
มื้อหน้าอีกจังเลาะอีกหั้นนะ สิไปเลาะใจพุ่นแล้วมื้อหน้าก็พุ่น
โดย
ยังบ่ได้ยังบ่เห็นพอดอกเมื่อเช้านี่ก็ได้
จังได๋ซะเนาะ
ได้แต่หน่อไม้กำเดียว
แต่หน่อไม้กำเดียวพอได้กิน
โดยฮะเด้ พอได้กินอยู่
ดองๆว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้แม่อุตส่าห์เพิ่น เนาะโอ้ยว่า
เข้าไปแต่เช้าเลยค่ะก็ออกมาเมื่อกี้นี่นะลูก ออกมาแล้วก็จะซักผ้าซักแพรหันบ่า
โดย
แม่ก็เฮ็ดไปนี่แหละเบิ่งไปนี่แหละอยู่ไปนี่แหละเฮ็ดได้
เอาเนาะสู้ๆไปแล้ว
โดยลูก
เพิ่นแหละบ่แซนเพิ่นก็ซำเพิ่นสิลงมาก็ยันลงมาแต่เฮือนน้องดาวใช่ว่าเพิ่นสิได้ลงมาหั้นนะ
คันบ่ได้มื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นเนาะ
บ่ได้ลงมามื้อนี้ก็มื้ออื่นน่าสิ
ประมาณนี้แหละ โดย
มาฮอดอยู่แต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่ได้มาแล้วยันขึ้นเหนือมื้ออื่นน่ะ
โอ
มื้ออื่นขึ้นเหนือเลย
้
น่ะโทรถามกันคือนี่คือว่ายังอยู่เฮือนน้องดาวใช่มื้อนี้ก็สิกลับลงมาอยู่ว่าซั่นนะ
โดย
นี่ก็ซื้อขนมมาแล้วก็แวะให้น้องเพิ่นก่อนว่าซั่นมีแต่นั้นนะแม่เอ้ยเดี๋ยวให้แม่ซักเครื่องซักของซะเดี๋ยวลูกไปก่อนเด้อ
โดยลูกโดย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  โดยลูกขอบขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
โดยเอ้า โดยสบายดีแม่
โดยสบายดีลูก
ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้มา
ขอบขอบใจหลายๆซื้อขนมมาตอน
โดย แม่
ลูกใหญ่ก็ได้
ก่อนฉันลงมานี่ก็ได้ไม่ชัวร์ขี้คุยแท้
โดยลูก โดยโดยโดย
แวกเทื่อ
ขอบใจหลายๆ
พากันต้อมไว้เด้อหำเด้ออย่ามันเจือนนี่ ไถปลูกมันนี่ก็ยัง ทันแล้วเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยว อาสิพา ออกไปเนาะ จังใดนอนระบอกผู้นี้หรือว่าให้บ่หรือจังใด อ้าวเนาะสบายดีสบายดี
สบายดี
บ่ได้ให้บ่
บ่เนาะแม่เบิ่งหนังค่ะ
เบิ่งหนังท่า
เบิ่งหนังค่ะคนน้อยนอนสลอยนะ
เนาะ ลูกสาวนอนแม่เบิ่งหนัง
ฮัลโหล เอาหน้าใหญ่มาอ้างอีกก่อนนะบ่ลูก เอาหน้าใหญ่มาอ้างอีกก่อนนะนี่
ยังบ่ได้ฮอดเดือนหอบใต้หอบเหนือเนาะ โอ้ยคนเก่ง
พาไปแต่อยู่ในท้องนะพี่น้องออกมาปุ๊บก็พาไปปั๊บ
ไปฮอบที่ บ่ได้เบื่อรถเบื่อล่างนะบ่ได้เมานะ
แม่ ม่วนเซย
ไปอย่างเดียวข่อยขอเพียงได้ขี่
หาก็ได้ 25มื้อพี่น้อง
เพราะว่าได้วันอังคารพี่น้องเอ้ยเบิดเดือนนี้แล้วก็วันอังคารก็ฮอดขวบติ
ได้ฮอดเดือน ก็ไล่เอาวันที่มาแล้วไปเอาวันเนาะ
บ่
ไล่วันที่มา
วันที่25บ่แม่นวันที่ 30
30 อันนี้วันที่ 25 อันนี้วันที่24ก็ได้25มื้อเพราะว่าเราสิ้นเดือน
วันที่ 30เนาะ โดย
เรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว เนาะได้จับกล้องได้อยู่บ่ซั่น
โดย ได้
โทรศัพท์เด้เอาไว้สิเอาลงให้ก่อนตัวนี้ เนาะยันตกได้นี่ เพราะว่านี่ก็11 11โมงเลยเด้เนาะเพราะว่านัดกับเพิ่น11โมงจังเลย
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เรือนเนาะตอนเช้าเราก็เลยไปช่วงสายๆก็เลยมาแวะ เฮ็ดน้ำใหม่ก่อน
อันนี้ก่อน
ก็บ่ได้เห็นเพิ่นสอนเนาะพี่น้อง
เถอะนี่เพิ่นปลูกมันเนาะเฮ็ดขวยตูนเพิ่นก็
ก็สะออนนะพี่น้องยามฝนตกมาเลยเครื่องปลูกของพังเพิ่นน่ะเขียวอยู่แถวนี้นะ
กับมันปลูกกับพ่อปลูกดินทรายเด้ มันก้นก็ง่ายๆบ่ได้ยากหยังเพราะลึก
ดินผุเนาะ
แม่นมันเป็นดินผุอยู่แล้ว ดึงพวดฟอดรถแถวนี้ แต่มันนี่ก็บ่แม่นยันแต่น้ำนายันแต่มันบวมแหละ เอาถ้าแม่เพิ่นปลูกแล้วแหละ ฟังเบิ่งพี่น้องใช้เท่าใดละ
อยู่ในสวนเนาะ
โถ่ว่า เบิ่ง ปีหน้าจะว่าอันนี้แน่ก็สิถึกอีก
ได้
พอได้ให้หน้าแปลนนะพี่น้องเนาะเป้าหมายนะพอได้หน้าแปลนแล้วก็ต่างดินบ่ว่างแล้วก็ปลูกใช้นี่นะ
ครึ่งหนึ่งซะนะ เนาะ
เพราะว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดกับมันแบบจริงจัง
ดีกว่าปะดินไว้ละละเนาะพอได้ปะ
แม่นๆคือเพิ่นโอ้ยครัวหญ้าครัวยูใดเฮาบ่ครัวนี่ก็บ่ได้เด้หญ้างำเครือหัดกกเกกมันล้มจังโอ้ยบ่ได้มัน
ดอน เดี๋ยวนี้สดินยังแปลนอยู่ติแต่มันขึ้นจักหน่อยเนาะ
โอ้ยมันขึ้นจักหน่อยโอ้ยสามียังบ่เห็นค่ะฝนตกนี่ เบิ่งดีกว่ากกหมาก หมามุ้ยเพิ่นนั่นหมาตุ้มแย่เต็มอยู่เดี๋ยวนี้เบี้ยมัน
ไปไกลได้อยู่บ่ปานนี้
แล้วก็โอ้ยเบี้ยไม้เบี้ยตอกขึ้นแล้วเพราะว่ามันถึมันชุ่มเลยเด้
เพราะว่าตั้งแต่อันไปเฮ็ดหัวแล้วก็บ่ได้ไปอีกเลย
มัน โอ้เดี๋ยวนี้มันบ่เว้าแล้วเบี้ยไม้สับลาบ
อืม
เบิดละ เนี่ยไผ
จากยามใดแล้วจึงสิได้ไปอีกเนาะพี่น้อง
บ่ได้เก็บอันหักหมอกหักไม้มันพอบ่ลึกเหรอ อีกเรื่อง
ถ้าคนน้อยใหญ่พุ่นแหละป้าเพิ่นนำไปเฒ่าได้ไปจึงสิได้ไปเบิ่ง สวนหมอกสวนมันเนาะ
สะอ่อนเพิ่นมีเงินเนาะเพิ่นซื้อไว้เป็นล็อกเป็นล็อกนั่นน่ะว้าโธ่ในอนาคตพี่น้องเอ้ย ปลูกเรือนปลูกชานหรือว่านี่แหละนี่บ่มาปลูกก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนไว้แล้วก็ปลูกมัน ดินมันคุยตอนละ5-6หมื่นป๊าด
พอดีล็อกลมเฮือนไผเฮือนลาวเนาะ
ตอนละ5-6หมื่นพอดีงาม พอดีได้อยู่ บ่จิตยังขึ้นไปเฮือนน้องดาวพู้นกับบ่าวแสนกี้ว่าอยู่ไผเด้สิเป็นผู้โชคดีโทรศัพท์เครื่องนั้นว่าซั่น
อือ
ไปแล้วว่าน้องดาว
อยู่ทางใดเกาะ
พุ่นแล้วบ้านนาโพนาเกงพุ่นอะ
อ๋อ
ทางขึ้นไปบ้านไอ้เวียงพุ่น นี่นะบ้าน ประตูน้องน้ำใสนี่บ้านน้องน้ำใส บ้านแม่แก้ว
โดย
แก้วมณี
เอ้ยบ่ตกลงไปอยู่เอ้ย เออสะออนแต่หน่อไม้นะพี่น้องยามฝนได้หน่อไม้ในขยะในแต่ละกอ ปีนี้บ่ได้หาเฮ็ดหาหน่อไม้แล้วปีนี้ หาเห็ดละโงกน้อยอันนี้
มันเริ่มออกไปแล้วเห็ดปวกเห็ดหยัง
แม่นเห็ดดินเห็ด ค่อนข้างเห็ดขมนั่นน่ะเริ่มออกแล้วเห็ดปวกก็บางอันบ่อนก็ออกนำแล้วเด้
นี่ ออกแล้ว ก็เฮือนด้วยเพ้นน่ะ หลังเฮือนไอ้เพน ยังกว่าเพิ่นปลูกมันบ่ยากเพิ่นขุดๆๆใช่เพราะว่าดินเพิ่นเดี๋ยวมันสิอันนี้เนาะเสียบเด้หาขายให้ปวกล่ะ
เฮ้ยเราเว้าแล้วก็ ถือถุงเห็ดปวกยังอยู่เนาะพี่น้อง
จำทง10,000ที่ชื่อซอยอยู่พี่น้อง
เห็นถือถุงเดียว
คืออยากแกงนะ อยากแกงพอได้ไม้ปีมัน
สมัยน่ะอยากกินเห็ดละโงกค่ะแม่ <laughs> มันยังบ่ยามมัน
แต่ว่าแถวนี้ยังกินบ่ได้ติเห็ดเพิ่นให้กินได้บ่ซะ
จังว่ายังไปถามพ่อแม่เนาะ
แต่ว่าถ้าว่ารุ่นตะกี้นะเห็นอยู่พี่น้องเพิ่นจี้ตำใส่กับหัวข่าได้
เพราะเห็ดปวกมันก็เป็นเห็ดธรรมชาติมันก็บ่ผิดหยังดอกวะ
แต่ว่าเห็ดปวกตาบได้กินบ่ได้
บ่
แม่นแต่เห็ดปวกน้ำค้ามก็กินบ่ได้
อันนี้เห็ดปวกน้อย จังว่าสมัยบ่ปานใดเนาะเห็ดปวกสมัยน่ะสะออนแต่อยากหาเองแต่ว่ากินนี่บ่ปาน
เห็ดปวกอันนี้เขาธรรมดาเลย แต่ว่าโอ้ต้องศึกษาเบิ่งก่อนได้
แม่
พลาดบ่ได้เด้
ว่ายังคลำหลายอย่างอยู่พี่น้องยังกินทั่วทีปบ่ได้เนาะยังบ่ได้ฮอดเดือนหั้นนะ
รีบตั้งไปเฮ็ดได้เนาะ
ยังกินปลากินไก่คือเก่าแต่ก็ยังเพิ่มแบบหมักเผ็ดหมักพายอิหยังใส่ได้อยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นคือหมักเผ็ดนี่ได้หมักเผ็ดนี่แต่ว่าบ่ให้หลายหรือว่าบ่ให้นี่หลายยันลูก
หมักม่วงกินได้นะ
แพ้ท้องซี้นะแต่ว่าเรื่องผิดกรรมนี่บ่ผิดหมักเผ็ด แต่เพิ่นย้านเป็นห่วงลูกที่ว่ากินเผ็ดกินเค็มนะเพราะว่า
แม่ คลำย้อนคลำน้ำลูกแหละถ้าผิดกรรมก็มันก็
กินนมเด้
กินได้หลายอย่างอยู่มันก็บ่ผิดอันหลายดอก อันนี้คลำย้อนว่ายังให้นมลูกหั้นนะ
มันน้ำนม
อีก 2 เดือนประมาณนั้น
แต่ว่าลูกเป็นไข้ก็ให้แม่กินยาแทนว่าซั่น
กินไปเรื่อยๆได้
บ่ดีกว่าเนาะโอ้ย แต่ว่า บางคลิปเพิ่นก็ว่าบ่เกี่ยวนะ เพราะว่า
เนาะ
ยานี่มันบ่ได้ออกฤทธิ์มาทางนมว่าซั่น เข้าเบิ่งใน TikTok
บัดเฮากินมีบัดลูกก็ยังเป็นนำซะบัดเนาะ
แต่บ่าวต้าว่ามันน่าจะมีส่วนนะเพราะว่าบัดเฮากินนั่นกินนี่บัดลูกเจ็บท้องได้ ไปกินยาว่าบ่มีส่วน อ๋อหมักมี่เพิ่นเนาะ หลายเด้
ก่อนได้เดือนปลายจึงเริ่ม กินไปหลายอย่างนี่
นี่แหละพี่น้องโอ้ย พอเงินจาก YouTube ก็สมอยสมอยพี่น้อง
เงียบกริบเลย
โธ่เนาะ
มื้อยังสิขึ้นเหนืออยู่
โอ้ยจำเงินบ่ออกนี่ก็
จ้อยเจ้า
จังว่าแลพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีเงินใส่น้ำมันไปเลย
บ่มีเงินใช้น้ำมันไปครับ คนเฮาถ้าบ่มีเงินติดโตนี่มันก็ บ่อยากกล้าแหล้วมันเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
มันไปเดินไกลๆนี่
แม่นๆแนวใดนะ
ไปลีกทงลีกไทยยังไค
ต้องมีแน่นะ บ่หลายโทรศัพท์ก็ ถูแต่ไทยอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วก็ตัดแล้วเดี๋ยวนี้เพอมันขวบยังบ่ได้แต่ว่าโอ้คิด
เออเราก็ใช้งานมาหลายปีแล้วเนาะ
อุกอยู่
ใช้งานหนักมาตลอดบ่
มัน ก็ว่าสมควรอยู่นะเพราะว่าในการถ่ายคลิปนี่มันหนักอยู่แล้วนะมันหับภัยมันน่ะ หนักได้มันบ่คือแบบเก็บรูปเก็บเพลงแม่นจั่งซี้นะ สมมุติวิดีโอหนึ่งนี่มันต้องกลายเป็น2วิดีโอซี้นะ เราถ่ายแล้วบัดมา
แม่น วิดีโอหนึ่งเกือบ4 ชั่วโมงเนาะบางวิดีโอก็ 20-30 นาที
สมมุติว่าถ่าย 30นาทีบัดนี้มาตัด มันคลิปตัดกับคลิปบ่ทันตัดมันก็เป็น2คลิปก็เป็น6 10 นาทีก็ชั่วโมงนึงแหละนะ ถือว่าธรรมดาเด้ โธ่ว่า ขายของไปใส่แล้วเท่านั้น บุญกระตาออกให้ออกหน้าแล้วพี่น้องมื้อนั้นบุญบั้งไฟนี่ป๊อเห็นเพิ่นไลฟ์สดให้นี่
เต็มหมดเลย
เต็มหมดมีเนี่ยเฮ็ดปวกแม่นบ่
ในอันนั้นเพิ่นนะกระโตกเพิ่นนะ
เอ อพูดเท่าใดถงได้ใดละบาทแม่นอยู่นะบาท
แม่นบ่ล่ะ เพิ่นซื้อมากินอันเองจ้า
บ่เพิ่น
เพิ่นขายบ่
มาขาย
เอ้ยพวกตาแต่ว่าดอกใหญ่ๆขาวๆ
บ่เฮ็ดนี่แต่มันบาน บ่ได้เช็คถ้าแม่ก่อนเพิ่นได้บ่เพราะว่าถ้าแม่บ่ธรรมดากันนะอยู่บนเหนือ
ไปอันป่า
เฮ็ดบ่ออกเลยเพิ่นน่ะ
ใส่ลุยป่าเนี่ย
หัวเข่าหัวขาเจ็บนี่จนบ่จักเจ็บ ไปอย่างเดียว
แม่นเราไปหาหนังคูดเห็ดเพาะอยู่แถวอันโคกอยู่จ้ะ
จังว่า
เพอเห็ดเพาะก็ออกหลายแล้วเด้
ยามเฮ็ดออกนี่
มื้อน่ะเห็นอันชาวคิงคำเพิ่นไปหานะโอ้ยแต่สะออนเพิ่นได้เห็ดนะ เห็ดเพาะ
ยามเฮ็ดออกนี่ไปอย่างเดียวนะเพิ่นเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือว่าแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพาลูกลงไปหาพ่อเลี้ยงแล้วก็มาแวะ หมู่บ้านสายบุญซองหมู่บ้านน้องโมเพิ่นนี่แหละมาแวะผูกแขนแล้วก็แวะเอาขนมให้หาน้องๆเพิ่นแม่อุตสาหั่น ก็สิออกไปบัดนี้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะพูดนี่ก็นอนสละงอกอยู่ เจ้า
มันสะงอม่วนขี่รถ
บ่ได้ตื่นแล้ว
ตั้งแต่มาแล้วก็เพิ่นตื่นกินนมตอนอันลงไปเฮือนสโมหั่น พอเพิ่นลงไปน่ะ
เบิดไปเบิดช่องออนแล้วพี่น้อง
เบิดแต่อันนี้นะกินเทื่อหนึ่งนะ ว่าขวดน้อย 2ออนเด้
จังว่า ส่งมา6ออนเนาะเพราะว่าขวดตัวนี้4 4 5 6 6ออนพี่น้องเอ้ย
ใส่ขวดใหญ่ไว้ ตั้งใส่แอร์เย็นไว้บ่ให้มันอันบูดง่ายเนาะ
เจ้า แต่ว่า ป้าต้าเข้าไปเบิ่งใน YouTube อยู่หยังก็ เพิ่นตวงนมนี่ตวงตามน้ำหนักนะ
โดย
ตวงตามน้ำหนักแต่ว่าถ้าว่าไล่เป็นเดือนก็ เดือนหนึงนี่สามารถกินคาบหนึ่ง ได้อยู่2ออน4ออนบางคนนำหับไหวมันหับบ่ได้มันก็เอี้ยออกมาว่าซั่น แต่ห้ามเด็ดขาดอย่าป้อนข้าว
แม่ บางมื้อก็กินหลายจนเอียเลยเดะมื้อน่ะเพิ่นกินไป2ขวดนี่แหละ
แม่
เอียออกมาจนหมดแล้วก็นอนบัดนี้
คือ คิดเบิ่งว่าแต่ขนาดนมอะนะถ้าว่าเราชงเข้มเกินไปหรือว่า แม่กินพิษนู่นนี่นั่นนี่บางเทื่อก็ขออนุญาตนำพี่น้องเพิ่นนี่เหนียวหรือว่าอาจจะแลวเกินไป
เฮาสิสังเกตตามอัน
นี่นะ
เพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องว่าเรากินแบบแต่ละมื้อสิเป็นแนวใด
แม่นๆบ่ธรรมดาได้นี่ส่งผลไวอยู่แล้วพี่น้องเนาะ โอเคซั่นเนาะจบคลิปเลยเนาะสบายดีเด้อซั่นเด้อเนาะสบายีดีพี่น้องเนาะ
โดยสบายด บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง